ออกงานทีไรนะคะก็ยังคงถูกแซวอยู่ตลอดตลอดค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคู่รักของเราอย่างคู่ของพี่แอฟทักษอรนะคะแล้วก็หนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์กันนี่แหละแต่ว่านะคะใดๆนี่เลยค่ะล่าสุดก็เป็นฝั่งนะคะทางด้านของนนกุลกันบ้างนะคะซึ่งนนกุลเนี่ยก็ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยก็ได้ทางของพี่จ๊ะจ๋านะคะเป็นพิธีกรและในระหว่างนั้นค่ะภายหลังจากจบงานอีเวนต์แล้วมีอีกช็อตหนึ่งนะคะที่โอ้โหหลุดโฟกัสแล้วก็ทำเอา FC แฟนคลับนะคะกรี๊ดกันทั่วหน้าเลยแหละโดยภายหลังจากจบงานอีเวนต์นะคะทางด้านของพี่จ๊ะจ๋าเองก็ได้โพสต์รูปภาพนะคะลงในช่องทาง Instagram ส่วนตัวซึ่งก็เป็นรูปภาพนะคะที่มีนนกุลอยู่ด้วยนั่งอยู่ตรงกลางนะคะตามรูปภาพที่เราขึ้นกันมานี่แหละคุณผู้ชมคะมีการพูดคุยกันนะคะขณะที่อยู่บนเวทีและพี่จ๊ะจ๋าเนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะคะแซวไปถึงนนกุลแล้วก็พี่แอฟโดยก็มีแคปชั่นนะคะที่เราขึ้นมานะคะบอกว่าน้องอยากเป็นคุณพ่อลูกอ่อนซึ่งอันนี้ก็แท็กไปที่นนกุลและก็มีข้อความต่อนะคะที่บอกว่าแม่แอฟจัดให้หน่อยนะคะส่วนอันนี้แท็กหาค่ะพี่แอฟของเรานะคะพร้อมกับมีข้อความต่อนะคะทิ้งท้ายที่บอกว่าอ่ะอ่ะรับบทรับบทเป็นแบบนักแสดงและแม่เป็นผู้จัดไรงี้คุณผู้ชมคะโอ้โหเรียกได้ว่านะคะช็อตดังกล่าวนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นใดๆนะคะทางด้านของพี่แอฟทักษอรเองเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับด้วยค่ะคุณผู้ชมคะบอกนะคะว่าจัดไปอยากให้ตอบแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้โหพี่แอฟค่ะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะการเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับเนี่ยคือแพรวๆสุดๆเลยว่าแต่ว่าใครสอนมาคะเนี่ยใช่นนกุลหรือเปล่านะคะโดยค่ะทางด้านของพี่จ๊ะจ๋าเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับนะคะพี่แอฟด้วยบอกนะคะว่าคนจริงกวนละครับนะคะแล้วก็นะคะมีคอมเมนต์ค่ะจากแฟนคลับนี่แหละคุณผู้ชมค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวค่ะที่พี่แอฟเนี่ยเข้ามาตอบกลับแบบนี้อย่างมากมายบางคนก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวนะคะบอกว่าพูดแล้วนะคะพี่เลี้ยงรอเลี้ยงหลานออนไลน์พร้อมแล้วมีให้เลี้ยงซะให้เข็ดเลยนะแอฟพ่อลูกอ่อนนะคะหนูบันทึกแคปไว้แล้วนะคะพี่แอฟเก็บไว้เป็นหลักฐานอุ๊ยเปล่านะอยากให้เป็นแบบนั้นจริงแต่หากค่ะชอบคุณแอฟเวอร์ชันนี้ค่ะจัดไปจริงๆนะคะถ้าแฝดชายก็จะดีงามค่ะนอกจากนี้แฟนคลับคนอื่นๆนะคะก็เข้ามาเชียร์กันสนั่นบอกนะคะว่าจัดไปเลยค่ะตอบดีมีรางวัลรับที่คุณนนกุลค่ะปีหน้าต้องมีได้แล้วนะคะขอช่วยจัดให้ไวๆหน่อยได้ไหมคะพูดแล้วนะคะพี่แอฟเหล่าบรรดา FC รอเลี้ยงหลานออนไลน์อยู่นะคะรอเลี้ยงออนไลน์นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเพียงแค่นะคะคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะจากแฟนคลับที่มีการเข้ามาคอมเมนต์รอเลี้ยงหลานออนไลน์กันแบบช่ำๆค่ะหลังจากเห็นพี่แอฟทักษอรนะคะเข้ามาตอบกลับพี่จ๊ะจ๋าแบบนี้ที่บอกว่าจัดไปนะคะอยากให้ตอบแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับเรื่องราวความรักของพี่แอฟทักษอรเนี่ยคะกับนนกุลจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ชมคะอันนี้เองพวกเราที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ